กิ้ง
มาแล้ว Channel ครับ เลือกอุปกรณ์ทาสี อันนี้คือสำหรับหยังครับอ้ายครับ
ตัวนี้ทาสีน้ำมันนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นทาสีน้ำ
อ๋อ ทาสีน้ำมันกับสีน้ำมันคือต่างกัน
ครับผม ตัวนี้มันจะเป็นฟองน้ำครับ
อืม
ตัวนี้มันจะเป็นแบบผ้าเพื่อมันถืกทินเนอร์มันจะบ่หดนะครับ
อ๋อ โอ
คันเป็นฟอง้น้ำมันจะหด มันร้อน
อืม
ครับผมตัวนี้มันจะบ่ค่อยหดตัว
โอเคครับผม
ครับ
อันหนึ่งนี่ใช้ได้โดนปานใด
ตัวนี้มัน
แล้วแต่เราบ่
ถ้าตัวนี้ใช้มันต้อง มันต้องทิ้งเลยนะครับ
<laughs> อ๋อ
เพราะว่ามันแข็งตัว เพราะมันเหนียว
โอ
ครั้บผม คือถ้าคันล้างก็ล้างได้ แต่ว่าเราต้องแช่ทินเนอร์
โอเค
ครับผม
อ่า ของผมประมาณสิบกว่าคน
ตัวนี้นี่เราแช่น้ำไว้เลยครับ
ครับ
คันใช้แล้วแช่น้ำไว้เลย เราก็กลับมาล้าง เราก็ใช้ในงานได้ต่อ
โอเคครับ นี่คืออุปกรณ์เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ คืออุปกรณ์
อ่า แบบแบบจับมีบ่ แบบจับป้ายมีบ่
แบบจับ
แม่นแบบต้องใส่แปรงบ่นี่อ้าย
ถ้าแปรงก็มีอยู่ครับ
แนะนำแหน่
แปรงก็ใช้เป็นสามนิ้ว
อ๋อ แบบนี้บ่
แม่น
แนะนำหน่อยครับ
อันนี้เป็นแบบธรรมดาครับ เป็นกล่องเลย
อ่า ประมาณจักสิบสิบกว่าคนครับ สิบห้าคน
นี่นะครับ
เออรวมเลยสิบห้าอันครับ
ใส่เป็นแบบกล่องสิบสองชิ้น
ขอบคุณ
อันนี้ก็คือกันครับ
อันนี้คือกันจั่งใดครับอ้ายแนะนำแหน่
ใช้ อ่า สีน้ำมันนี่เอาแช่ แช่ทินเนอร์ ถ้าสีน้ำเราล้างไว้เลย
อืม โอ้ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมถ้าสีน้ำเราล้างไว้เลย
อ้ายชายครับ มาให้ความรู้เดี๋ยวเราจะไปบูรณะโรงเรียน บ้านค้อน้อย อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณพี่หยังน้อนี่
ไอ้แม็กครับ
พี่แบ๊กขอบคุณครับ